ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะจำเป็นต้องถามเพราะว่าวันนี้ ได้มีการพยายามโยง พูดง่ายๆก็คือพยายามป้าย
อืม
ว่าปัญหา เอ็ม โอ ยู ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้เป็นปัญหา
อืม อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามสมัยท่านชวน
อืมอืม อืม
โจก็เลยอยากจะเอ่อเรียนท่านชวนว่าให้ท่านชวนสามารถเกิดขึ้นปลายสมัยรัฐบาลท่านชวนและปลายมาก
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็แผนที่หนึ่งต่อสองแสน มันเกิดอะไรขึ้นท่านสามารถอธิบายได้เลยค่ะ
อืมอืม ครับเอ่อ ก็ขอบคุณโจมากนะที่ถามอันนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สาม หรือบันทึกช่วยจำสองร้อยสิบสามเนี่ยมันไม่อยู่ๆมันไม่ได้เกิดหรอก มันเริ่มจริงๆคือเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปีที่ผมเป็นนายกครั้งแรก สามห้า สามหก สามเจ็ด ผมไป กัมพูชา ตอนนั้นเขามีนายกสองคนนะ ไป เยือนแล้วก็มีการแถลงการ ร่วมไม่ใช่ไม่ช่วยจำนะแถลงการร่วมว่าเราจะร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองอย่างไรทั้งสองประเทศแต่มีตอนหนึ่งเขาเขียนไว้ด้วยว่า
อืม
ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องในการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมไทยกัมพูชาว่าด้วยเขตแดนในโอกาสที่เหมาะสม
อืมเปิดกว้างกว้างไว้สามเจ็ด
นี่คือปีสามเจ็ดนะใช่ครับปีสามเจ็ดต่อมาปีสี่สิบหน่วยท่านพลเอกชวลิตก็เลยมี มติในเรื่องนี้
ค่ะ
ต่อมาปีสี่สามถึงได้มีทำ เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกช่วยจำขึ้นทั้งหมดเพื่ออะไรครับ เราประเทศเรามีอาณาเขตเขตแดนเนี่ยติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยฝั่งพม่ายาว สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรฝั่งใต้มาเลเซียนี้ประมาณหกร้อยกว่า ฝ่ายเขมรนี่ก็ประมาณสักเจ็ดร้อยนะ ทุก ทุกภาคเนี่ยมันมีปัญหาที่ต้องปักปันเขตแดนทั้งสิ้นแต่เราจะไม่ได้ยินข่าวที่อื่นเช่นภาคใต้เนี่ยก็มีปัญหาเขตแดนและไม่ใช่ตกลงได้หมดหรอก แต่ปัญหาเขตแดนเนี่ยนักการเมืองเองจะไม่มีความรู้หรอก
อืม
คนที่จะทำเรื่องเหล่านี้คือ กระทรวงต่างประเทศและฝ่ายความมั่นคงคือทหารเพราะฉะนั้น
อื ม
เวลาจะไปเซ็นหนังสืออะไรเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองมาคิดเองว่าเซ็นไม่หรอกมันต้องเขาเสนอเข้ามา
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สาม คนเซ็นใคร
เอ่อท่านสุขุมพันธ์ไหมคะ
ถูกต้องหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่จริงต้องสัมภาษณ์ท่านหน่อยก็ดีนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย
อืม กระทรวงต่างประเทศ ค่ะค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคือเพื่อ มาร่วมปักปันเขตแดนกัน
ใหม่
เพราะถ้าไม่มีการปักปันเขตแดนนั้นมันจะมีปัญหาปะทะกัน เข้าออกกันแล้วก็ทั้งสองฝ่ายชาวบ้านก็มีการทะเลาะกันเพราะนั้นต้องพยายามให้มีการปักเป็นเขตแดนทุกเขตภาคใต้นี่ ไปด้วยดีแต่ไม่ใช่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะในที่สุดวันหนึ่งท่านพลเอกชวลิตโทษนะท่านพลเอกสุรานนท์ผู้บัญชาการทหารบกเขาต้องมารายงาน